ไดเอทมาประมาณสัก 3 เดือนได้มั้งนะ
ครับ
แล้วก็ตอนไดเอทเนี่ยสำคัญสุดคือการรักษากล้ามเนื้อไม่ใช่การลดไขมันนะ
ครับ
อันนี้ไม่มีเล่นแสงไม่มีเล่นเงาเลยนะขาวๆเนี่ยนะครับ <laughs> ใช่ครับ
อาหารเสริมนอกจากการฝึกแล้วอ่ะก็คือเป็นอย่างที่รู้กันว่าตอนนี้คุณ DANNY เคยให้สัมภาษณ์ว่าใช้100 C 100 C เลสเนี่ยนะตัว100 C เลสเนี่ย
ก็100 ซีเลสคานิเบิร์น CLA
ใช้ 100 C เลส100 C เลสเนี่ยคุณ DANNY ใช้ต่อเนื่องมา3เดือนแล้ว
ใช่ครับ
ใช่นะครับครับผมตัว100
3 เดือน
C เลสคานิเบิร์นแล้วก็ CLA นะครับตัวหลักที่ใช้3ตัว
แล้วก็มีกินเวย์ครับแบมโกครีเอทีน BCA กลูตามีน
เนี่ยไอ้เรื่องครีเอทีนเนี่ยครับขยายความได้ไหมครับเพราะว่าคุณ DANNY กำลัง diet ไงแต่ว่าใช้ครีเอทีนด้วยเนี่ย
คือครีเอทีนมันเป็นตัวที่ช่วยให้เรามีแรงเล่นใช่ไหมฮะ
ครับ
ทำให้เราเล่นได้หนักอย่างเงี้ยแล้วก็ตอน diet เนี่ยสำคัญสุดคือการรักษากล้ามเนื้อไม่ใช่การลดไขมันนะ
ครับ
คือเวลาผม diet เนี่ยคือผมจะท่องไว้ว่าผมต้องใจเย็น ต้องใจเย็น
ครับ
นะแล้วก็ผมจะ diet ยังไงก็ได้ให้ตัวเองบวมที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ครับ
ใช้คำนี้เลยนะบวมที่สุดเพราะว่าการบวมน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบ มันไม่ใช่เรื่องซีเรียสอะ
ครับ
แค่คุณหยุดน้ำมันก็ออกแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าคุณภาพนะครับถ้าคุณกินครีเอทีนช่วง diet เนี่ยมันจะทั้งเพิ่มอัตราการเผาผลาญ ทำให้สมองคุณสดชื่น
ครับ
ครีเอทีนนี่เป็นอาหารสมองนะครับ
ครับ
ถ้าอยากจะคิดเลขเร็วอยากจะมีความคมในความคิดเนี่ย
ครับ
คือครีเอทีนช่วยได้นะครับ
ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยก็เรื่องของแรงอีก จากนั้นก็เรื่องของการดูดซึมสารอาหารอีก
ครับ
ครับครีเอทีนช่วยในการดูดซึมสารอาหาร
เพราะว่าตรงเนี้ยครีเอทีนเนี่ยหลายคนพอจะ diet ปุ๊บเฮ้ยไม่เอาอ่ะเดี๋ยวกินแล้วบวมแล้วจริงๆคุณ
หลายๆคนบอกว่า
DANNY ก็เคยบอกว่าถ้าเลือกอาหารเสริมตัวที่แบบคุ้มค่าที่สุดในโลกเนี่ยครีเอทีนคือหนึ่งในนั้นนะฮะ
คืออาหารเสริมที่มีวิจัยรองรับเยอะที่สุด2ตัวในโลกคือเวย์โปรตีนในครีเอทีน
ครับ
นะครับวิจัยว่าไม่มีผลข้างเคียงด้านไตวิจัยว่าคือมันมีเอฟเฟกต์จริงๆเวลาใช้ดันยกได้เยอะขึ้นทันทีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าโปรตีนกับครีเอทีนเนี่ยนะครับสำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัดเนี่ยครีเอทีนเนี่ยมันคุ้มค่ากว่ามากแล้วก็กินได้นานกว่ามากครับ แล้วเวย์โปรตีนเนี่ยมันเป็นโปรตีนถูกไหมโอเคถ้าเกิดสมมุติว่าเทียบไก่กับเวย์เนี่ย เวลาหลังเล่นเนี่ยเวย์มันดีกว่าอยู่แล้ว แต่บนสมมุติฐานที่ว่าเราไม่มีเงินจริงๆอ่ะ
ครับ
ครับ เราก็ยังกินไก่แทนเวย์ได้ แต่เราไม่สามารถกินอะไรก็ตามที่เป็นอาหารธรรมชาติและแทนครีเอทีนได้เลยนะ
ครับ
ครีเอทีนในที่ที่มีเยอะที่สุดคือในเนื้อวัว
ครับ
และในเนื้อวัว1กิโลเนี่ยมีครีเอทีนอยู่1กรัม
ครับ
แล้วในมื้อหนึ่งเนี่ยเราต้องการครีเอทีน5กรัม
ครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราต้องกินขั้นต่ำ2มื้อ
ครับ
หมายความว่าสายธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยที่บอกว่าผมได้ทุกอย่างครบจากธรรมชาติครับ ถ้าอยากจะครบครีเอทีนมันก็ต้องกินเนื้อวัวขั้นต่ำวันละ10กิโล
ครับ
แล้วพอเรากินเนื้อวัวขั้นต่ำวันละ10กิโลเนี่ยนะครับมนุษย์คนไหนจะกินได้
ครับ
มนุษย์กินไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วราคาขั้นต่ำเนี่ยก็ไปวันละ
ครับ
2,000 นะครับแต่ครีเอทีนอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง ถ้าซื้อเป็นโปรโมชั่นเซ็ตมันก็เหมือนแถมฟรีมากับ Mega Mass เลย
ครับ
นะครับแล้วขวดหนึ่งกินได้60 ครั้ง
ครับแล้วอย่างนี้จะบอกว่าแสดงว่า feeling ของการ diet ของคุณ DANNY เนี่ยมีครีเอทีนกับไม่มีครีเอทีนเนี่ย
ม
feeling ต่างกัน
ี ผมเคยหยุดครีเอทีนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ็บข้อต่อ
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาเล่นไม่สนุก เพราะว่าเลือดมันไม่เดิน
ครับ ครับ
มันแฟบ
ครับ
เพราะว่าตอนที่เรา diet แล้วเราคุมคาร์โบไฮเดรตคุมอาหาร สิ่งที่เราต้องการคือ volume ของเซลล์ volume ของน้ำ
ครับ
แล้วถ้าไม่มีครีเอทีนตรงนี้มันหาย
ครับ
ครับพอมันหายปุ๊บทุกๆอย่างมันก็แย่ลง
อืมครับ
อย่างเงี้ยครับผมครับใช่ครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการถ่ายแบบ1อาทิตย์เนี่ย แล้วเราตัดครีเอทีนแค่1อาทิตย์เนี่ยอันนี้เห็นด้วย
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเรา diet แล้วเรายังบวมเนี่ยแล้วเราบอกว่าเป็นเพราะว่าเรากินครีเอทีนเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยคือมันเป็นเพราะว่าเรากิน KFC
ครับ
มันไม่ได้เป็นเพราะเรากินครีเอทีน
ครับ
มันเป็นเพราะ KFC มันเป็นเพราะแฮมเบอร์เกอร์
ครับ
มันเป็นเพราะแบบ ร้านกับข้าวกับปลา
ครับ
ครับมันเป็นเพราะแบบทาร์ตจากญี่ปุ่นแต่มันไม่ได้เป็นเพราะครีเอทีน
อืม
มันเป็นเพราะว่าเราหลุด